ครับมาดูข้อนี้กันนะครับ ก็ ข้อนี้จะให้ตัว เป็นของแอมแปร์เหมือนกันครับ เหมือนข้อที่แล้วเลย แต่ตัวนี้จะให้ตัว rho c ครับ ก็คือตัวนี้ นะ ให้ตัวนี้มา ซึ่ง การคำนวณก็จะ คล้ายๆกันนะครับ ก็ สูตรจะน้อยกว่าข้อที่แล้วหน่อยครับ เรามาดู โจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์ให้ตัว i มาครับ ให้ point p มา แล้วก็บอกว่าตัวนี้มัน ตัวทรงกระบอกเนี่ยมันยาวมาก แล้วก็มีจุดศูนย์กลางที่ตัวแกน y นะครับ ก็ แกน y นี่ก็ตรงนี้นะ แกน y โจทย์ต้องการอะไรครับ ก็คืออันแรกเลย 3.1 เขาให้วาดรูปภาพครับ ก็มาวาดกันเลยครับ ครับ มาเริ่มวาดรูปภาพก่อนเลยครับอย่างแรก ก็ ตัวนี้ให้ point p มาครับ ก็ p ก็อยู่ประมาณนี้นะ มันบอกว่า p เท่ากับ364ครับ 3โอเค แล้วก็ขึ้นไป4ครับ ประมาณนี้ ก็ point p คือ364ครับ ก็ ตรงนี้ครับ p 364โอเค แล้วเราได้ point p นะครับ ก็เรามาวาดตัว ทรงกระบอกกันนะครับ ว่า มันจะน่าจะประมาณไหน มันบอกว่าตัว center น่ะ จุดศูนย์กลางของทรงกระบอกอะมันจะอยู่ตรงแกน y ครับ ก็คือแกนนี้เลย เราวาดกันครับ ก็มันสูง6นะครับ ก็วาดไป ผมก็จะลากยาวๆนะ โอเค อันนี้คือทรงกระบอกของผมครับ ก็จะเป็น ตัวโลซีเท่ากับ6ก็คือเส้น รัศมีของตัว ทรงกระบอกเนี่ยมันเท่ากับ6นะครับ 6 เมตร โอเค เรารู้แล้วตอนนี้ก็คือเราต้องไปแล้วคือต้องใช้ i 3มา i 3มาเป็นติดลบ s ก็คือนะครับ เท่ากับ 2,400 แอมป์นะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะมา หาตัว นี่ครับ ก็จะเป็นตัว เวกเตอร์นะ ก็อันนี้เลยครับ P Q ก็ตรงไหนก็แล้วที่อยู่แกน Z นะ เรายังไม่ไปที่อื่น ตรงนี้ก็คือตรงนี้ Q นะครับ ตรงนี้คือเวกเตอร์ Q แล้วตรงนี้ก็คือไป Q ไป P ก็คือเวกเตอร์ R ครับ โอเค อันนี้สำคัญมากครับ ก็คือตรงนี้จุด Q เนี่ยต้องอยู่ตรงแกน Z นะครับเอ้ยตรงแกน Y นะครับ เพราะว่าข้อตรงนี้คือมันเป็นทรงกระบอก เราสนใจที่แกน y ครับ ก็มันควรจะอยู่ในแกน y ต่อไปเรามาแทนสูตรกันนะครับ ก็ PQR ครับ เหมือนเดิม 364 Q เท่ากับ 0 นะครับ 0 เพราะว่า x มันไม่ได้ไปไหนครับ ตัวนี้เราสนใจที่แกน y x กับ z เนี่ยเป็น0เลยครับ เพราะว่ามันขนานกับแกน y นะ บวก y a y บวก0 a z r เท่ากับ 3 a x บวก 6 ลบ y a y ครับ แล้วก็บวก 4 a z เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วก็หาโลครับ ก็โลหาไงครับ โลหาก็คือตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนี้นะ แล้วก็ตัว z x กับ z โลเท่ากับใส่รูทครับ ก็3กำลัง2บวก4กำลัง2ครับ ตรงนี้ก็เป็น5เมตรนะครับ โลเท่ากับ5เมตรเรารู้ว่าโล5เมตรก็คือ ตอนนี้จะรู้ว่าโลเราเนี่ยมันน้อยกว่าโล c นะครับ โล c เท่าไหร่ โล c ของเราเท่าไหร่ ดูหน่อยครับ 6 ครับ ของเราได้5นะ โอเค ต่อไปเราก็วาดรูปไปด้วยกันครับ ก็เป็นรูปของโล c เอ้ยโลของเราครับ แล้วก็ใส่รัศมีให้มันก็คือ 5 โลเท่ากับ 5 เมตร โอเค เราได้โลแล้วครับตรงนี้ ต่อไปเราก็จะมาหา J J เท่ากับ I ส่วน A I ครับ โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็คือ 2,400 นะ แต่มันทิศลบก็ใส่ลบ 2,400 ครับ ส่วน A นะคือ รัศมีของตัวโล โล C ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลาง รัศมีของตัว ทรงกระบอกนะครับ ก็คือ 6 นะครับ ก็เท่ากับไปก็เท่ากับ 400 ครับ แอมป์ คือเส้นไอ ตัวนำตรงนี้คือมีกระแสไหลก็คือ ลบ 400 แอมป์นะครับ ไหลไปทิศทางลบก็คือ 400 แอมป์ ต่อไปเรามาหา H กันนะครับ มาหา H กัน H ก็ใช้สูตรเป็น integrate closed loop H dot dl เท่ากับ I n close ก็ เท่ากับ ก็จะตีออกมาไปแล้วก็ไอตัว dl นะคือเป็น2 pi rho นะ อันนี้ก็ย้ายค่าสมการให้เรียบร้อย ออกมาจะเป็น i กับลบ2,400ครับ ส่วน2 pi rho ก็2 pi rho ที่เราคำนวณได้ครับของเราเท่าไหร่5ครับ เอาใส่ครับ เมื่อเรากดเครื่องเลขมา มันก็จะได้ประมาณลบ 76.39 ครับได้ประมาณนี้ เมื่อเรากดได้แล้วครับ ก็ เอามาแทนค่าครับ h ลบ 76.39 นะ ต่อไปก็ลบ 76.39 ใช้สูตรนี้ครับ ก็ จะเหมือนตัวที่เราทำในข้อ 1 ข้อ 2 เลยนะ ก็คือ เอาไอ้ตัวที่กระแสไหลทิศทางที่กระแสไหลคูณเข้าไปกับ ตัวที่เราสนใจนะ อันนี้คือลบ ay มาจากไหน ลบ ay มาจากทิศทางของกระแสไหลครับ ay ตรงเนี้ย ก็คือมันทิศทางของกระแสไหลก็คือตัวนี้เอง ตัวนี้ คูณกับ 3 3a กับ 4 แล้วเราก็หาตัว หารด้วยโลครับ โลของเราก็คือ 5 ตัวนี้เลย เมื่อเราคูณเข้าไปครับก็ ออกมาจะเป็น ตรงนี้ก็3ก็ดึงลงมาครับ3ตรงนี้ ดึงลงมาก็ได้3เอาตัวนี้คูณเข้าไปครับ a คูณ a y ลบ ay นะครับ ลบ ay คูณ ax ลบ ay คูณ az ก็ได้เท่ากับ r ลบ ay คูณ a ก็ได้ครับ az นะ ตามสามเหลี่ยมที่ผมเคยวาดให้ดูครับก็ตามมาลองกดเครื่องเลขดู แล้วก็กดลองไล่ดูครับสามเหลี่ยม เมื่อเรากดเครื่องคิดเลขออกมาก็ จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก็เป็นชุดแรกครับก็ชุดแรกผมกดยังไงก็คือกดอย่างนี้นะ ชุดที่2กดไงครับกดอย่างนี้ เมื่อกดออกมาก็คือลบ 45.83 az บวกกับ 61.11 เป็น ax นะครับ หน่วยก็เป็น a ทับ m เมื่อเราเขียนออกมาแล้วก็มาแยกย่อยออกมาครับ h x h y h z ก็ h x เนี่ยเท่ากับ 61.11 นะ หน่วยเป็น a ทับ m h y นี่ไม่มีครับก็เป็น0 h z ก็จะเป็นลบ 45.83 a ทับ m ครับสำหรับข้อที่ให้มาสำหรับแค่โล c นะก็จะประมาณนี้ มันจะต่างกับข้อที่แล้วก็คือ ต่างกันที่ตัว a อย่างเดียวนะ ต่างที่ตัว a อย่างเดียวก็คือตัวนี้ ข้อที่แล้วเราต้อง ไอตัว a เนี่ยเราต้องไป หา พื้นที่นะ ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับข้อที่เป็นโลซี ก็ สวัสดีก็สวัสดีครับ